คุกกี้และดาร์กช็อกโกแลต
สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็จะมา
ไปกินกันเลยดีกว่า
มาต่อกันอีกแล้วกับ
ข้าง
ใช่
การขุดถ่าน
ๆระวังร่วง
ขุดฐานไปวันวัน
เย้
ขุดฐานวันวันก็ขุดฐานวันวัน
ฉีกยากนิดนึงนะเพราะว่าซองเขาเหนียว
เคสอยู่ไหม
เฮ้ยอย่าจะเรื่องสิ
เสียบูบี้ เนื่องจากมาไกลมากข้างบน
เคสอยู่ไหม
นี่ฉันจะแย่งเลเวลแก
กี้นั่นเองนะกองอยู่ข้างบน
เคสอยู่ไหม
เฮ้ย ไม่ดีนะไอ้สาวไอ้สาง
โอ๊ ยจะตายแล้ว
แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตที่
ไอ้สาง
หุ้มอยู่รอบๆ
ทำไมต้องขยับ
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ
ที่ชอบมาก
ครับ
เอ้ยฐานมี10 อันอะ
ฐานมี9อันเองเดี๋ยวก็ดีนะเฟ้ย
ใจ เองแต่อันนี้เป็นรส
เก็บไปแค่
ช็อกโกแลตและถั่วลิสง
เยอะเยอะไปไป
ข้างมันมืดอะ
ก็จุดไฟสิ
คือพี่อยากจะบอกว่า
มารอไล่อยู่
อันนี้มันไม่เป็นถ้ำใช่ไหม
ชอบมากเลยอะ ที่มันมีช็อกโกแลตถั่วลิสง
อันนี้ไม่ได้ถ้ำใช่ป่ะ
ได้24ถ้าไม่มีไม้ไง
กินเลยนะ อันนี้
ไปหาบ้าน
ก็ได้
คือหน้าตา
กันดีกว่า
16 เอง
รูปแบบที่สมบูรณ์
ไปเราไปหาไม้กัน
คือมีถั่วข้างบน
ไปกันหาไม้
แล้วมี
ไม่
กัน
ช็อกโกแลตข้างบนราดอยู่
ต้องหาไปเลย
อุ้ยอุ้ยก็ไปปักแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปทำไปแยกทางกันไป
ไม่เอาต้องขุดไปหาถ้ำกันไป
เนี่ยเจอถ้ำ ได้เจอฐานเจอฐาน
ไม่ถ้ำ มันไม่ใช่ถ้ำไม่ใช่นั่นอะ
เฮ้ยอันนี้ที่เขาราดให้ข้างบนอะ
ไม่รู้
แบบ
หาถ้ำนะหาถ้ำหาถ้ำ
เข้มข้นมากเลย
ไปหาแกะกันเปล่า
แล้วก็หนา
เออเรายังไม่ได้
กรอบ
ขนแกะเลยไป
แล้วพวกเราต้องบอกว่าตายแน่ๆ
รสชาติเหมือนไอติม โฟร์โมสเมื่อ
ใช่ใช่ใช่
รุ่นสมัยสาวๆยังเด็กๆอยู่
เราต้องไปโปรโมท
เฮ้ยม้า
อร่อยมากเลยอันนี้ ตัวต่อไป
นี่โคตรอยากกินนะ
เข้ามาเอานะ
พาลิเต้
อันใหญ่เนี่ย
อันนี้จำได้35 บาท
เฮ้ยรอด้วยสิ
ไฮโซมาก
เห็นแม่ปูเป้กินแล้วโคตรแบบ
นี่เจอขนแกะสักอันแกะเลยแกะ
ดูข้างหลังซองเขาเขียน
เจอหมูอย่างเดียวอะ
วังวนไว้ช็อกโกแลต
ไม่มีแกะเลยสักตัวเจอแกะได้หนึ่งตัว
ฆ่าหมูก่อนแล้วกัน
กรอบและไอศกรีม
ยูฮูยูฮูแกะน้อย
เออใช่เขา
แตก
ชักไม่อยากกินแล้วรสนมและไวท์ช็อกโกแลต
บอกว่าไอติมเนื้อมันนุ่ม
เอามาดูดีกว่า
อยู่ที่โต๊ะคราฟอะ
ไวท์สตรอเบอรี่ มันเป็นแบบ
นี่ก็วิ่งมาทั่วแล้วเนี่ยเจอวัวกะเอหมดเลย
อุ้ย
เออใช่
ไฮโซมีชาติตระกูลมาก
ดู โคตรนิ่มอะครีมมัน
เจอวัวไอ้วัวเอาวัวมานี่
ไอติมอะดูเลย
อารมณ์เหมือนไมค์ร้องเพลง
วัวอยู่นี่ดิเออ
วิธีเปิด
ไม่ได้หนังเลยอะฉันเกาะ
เอาให้จับโคนไว้ แล้วก็
ก้าอยู่ไหนเนี่ย
ดัน
นะ
อยู่ไหน
นี่กำลังอยู่นี่ไปนู่น
เอาจิต
ก็ยังไม่มีขนแกะสักอันนึงเลย
มีแล้วหนึ่งอัน
มันต้องอันกี่อันนะ
มันเหมือนครีมอะ
สาม มาหาหน่อยตอนที่โต๊ะค้าตอนที่เกิดอะ
แล้วก็มีคนจับไม่ให้เลอะมือ
มาหาอะไรตอนที่เกิด ไปย่างเนื้อกินก่อนดีกว่า
กินเลยรออะไร
ดูถ้ากินเขาหน้ามันแบบมันนิ่มอะเหมือนครีมอะ
สุดยอดไว้ช็อกโกแลต
อื
คือ
แหลกมาก ลงหมดไม่ง่ายเลย
มันมี white chocolate อะ
โอ้ยแสงกระจ่าง
เคลือบอยู่บางๆบนไอติมอะ มันก็เลย
เดินมาเลยมาเลยมา
กรุบกรอบและก็
ก็เดินไปมั่วแล้วแหละ
นุ่ ม
รอแล้วจังหลง
ไม่อร่อยมากเลยรสนมแบบ
หิวจัง
เราต้องหลงแน่ๆ
เย้ เจอแกะแล้ว
นมใช่ไหม รส
เจอแกะ
เจอเสียงแกะ
นมอันนี้คือรสนมสีขาว
เจอเสียงแกะ
เสียดายไม่ดับให้เลย ตัวสองตัว
สองตัวเหรอฉันมีหนึ่งตัวเอง
จะมืดแล้วอะ
ตัวต่อไป
อันนี้อร่อย
จะมืดแล้ว
เต้
ไม่ใช่
อันนี้รสนมและดาร์กช็อกโกแลตคือพี่ชอบตรงที่
ไม่เห็นจะมืดเลย
ฮะ
ว่าของลิโกะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นดาร์กช็อกโกแลตพี่ชอบกินมากเลย
ทำไม
กำลัง
มาดูคำบรรยายของเขา
พวกเธอใส่เสื้อสีเขียวสีแดงกันเนี่ย
วังวนช็อกโกแลตกรุบกรอบและไอศครีม
เออทำไม จะแปลกตรงไหน
นุ่ม
มันก็เจอแกแล้วเนี่ย
เลยไม่รอแล้ว
กำลัง ย่างเนื้อกิน
เอ้ย
อุ้ยถ้ำ
อยู่ตรงกองไฟไว้
ไฮโซ
ก็มีไฟนะ
เหมือนจะมืดเลยก็
ไว้ ที่โคนประคองโคนแล้วก็
<laughs> เห็นจะมืด
มืดจะตาย
แต่ไม่ไม่
มืดว่าอะไรไอ้ก้าแพ้เมื่อแล้วมือแล้ว
เกีย นั่นแหละมั่ว
เจ้าเอาไปไว้
มืดจะ
สวยงาม
ตายเนี่ยก็อย่างนั้นไงล่ะ
อยู่ตรงไฟกองไฟกันไว้
อยากให้ดูอีกทีหนึ่งอะว่าเขาทำช็อกโกแลต
โอ้
ก็มีขนแกะนะ
ลายอะเห็นไหม
คน
นะอันนี้เข้มนะ
มันต้องการ3 อันใช่ไหม
ใช่ฉันมีงานเองเดี๋ยวค่อยล่า
อ่อน
เอามาเอามาหนึ่งเอามาหนึ่งเอามาเอามา
แมงมุม
เข้มไปหน่อยนึง
โดนไม่เคยบอกกัน
เอามา
อันนี้ก็อ่อนไปหน่อยนึง
เอามาหนึ่ง
แต่ก็ไม่เป็นไร
ไม่สวยอะเขาแบบ
เพราะฉัน
คนบ้าร้องไห้
มีงานศิลปะไม่ใช่สักแต่แบบกระหยอดอะ
อดทน มาเนี่ยก้าวไม่เล่นกับกอยแล้ว
เรียวแบบ
เล่นแต่เกม
เฮ้ย ไม่ได้
ไปนอนตีกีตาร์อีก
รสนม แล้วก็
ตีได้ละ
ขบกันไม่ไม่
ดาร์กช็อกโกแลต
กินเนื้อกว่า
กรุบกรอบ
มันไม่มีนะนะไม้
มีคนถือ
มืดอ่ะ
ไม่กิน
ให้เธอเข้ามา
แล้วอันเนี้ยดีตรงที่ว่าถ้ากินไม่หมดใช่ไหม
ไปไหนเราก็ไปกัน
มีโปรโมชั่น
ก็เอามาใส่
ขุดไม้สิขุดไม้
ให้ฉันเรียกกันมา
แช่ตู้เย็นได้เหมือนเดิม
เอ๊
แต่ทำไม
ไม่เละเลยนี่นิ่มมากในซอง 35บาท
มันก็มืดมันมองไม่เห็นนะ
ให้มาขุดไม้ขุดไม้ขุดไม้เลย
คนดีตัวฉัน
ตัว
ก็
ดี
ต่อไป
มองไม่เห็น
พานัท
เธอจะทำ
รสองุ่น
มีไม้ไหม
เขาเขียนว่า
ใช่ใช่ใช่ขุดเลยขุดเลย
แต่เธอไม่เคยบอกกัน
กรุบกรอบกับชั้นไอศครีมองุ่นก็คือ white chocolate กรุบ
แต่ก็ไม่เป็นไร
ขุดเลยคือพอแล้วพอแล้ว
กรอบและซอสองุ่นนั่นเอง
เพราะฉัน มันอดทน เพราะฉันคือคน
คันที่นอนเลยไป
ที่ฉันรัก
อันนี้
และ
กินก็คือ
โอเคได้ละ
คืนนี้กินไม่หมดก็ปิดฝากินได้เลย
เฮ้ย
สีม่วง
เด็กนอน
ชุดหนังชุดหนัง
อะไรนั่นน่ะ
แค่ฝาก็น่ารักไม่อยากทิ้งเลยเปิดมาข้างใน
ถ้าผิดสมัยก็ดีกว่า
ก็จะเป็นแบบนี้
มานอนกัน
จะนอนไม่ได้
อันนี้ต้อง ใช้ช้อนกินเขาบอกว่ามันเป็นชั้นชั้นชั้นหอมองุ่น
นอนได้ก็นอน
นอนไม่ได้นอนไม่ได้
สุดๆ ก็
นอนไม่ได้เหรอก็นอนได้
เย็นมือมากใช้ช้อน
เข้าพวกเราจะนอนพร้อมกันน่ะ
ลอง
ก็ขอกินหน่อยก็จะตายแล้ว
ไว้ช็อกโกแลตที่เป็นชั้นๆแล้วก็มี ซอสองุ่น เซบี
เพราะฉันมองไม่เห็นเลยเนี่ย
บอกแล้วมืดแล้ว
นี่แล้ว
ไม่
กดไฟติดไฟเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ย
จัดการเอง ลุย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 ตายแล้วเย่เย่เย่
มันก็สร้างบ้านกับไม่นั่นอ่ะ
ซอสองุ่นเขามันแบบ
ซอมบี้ตัวนึงแล้ว
เปรี้ยว
หก
หอม
ซอมบี้ได้สองตัวเลย
แต่ละมุนดี
อะไรวะเนี่ย
เข้ากันดีกับ
มืดหมดแล้วเขามองไม่เห็น
ตัวหนึ่งมาอยู่ข้างหลัง
มะม่วงกวน แล้วก็ไอติม
ไหนไอ้ซอมบี้เจ้า
ไอติมเป็นวานิลา
มันคือจุดกำเนิดเนี่ย
มาวันนี้
องุ่นซิมเพิลกินไม่หมดหรอก
คนมีเราจะเปลี่ยนไป
จุดไฟรอบ
แต่จะทำอะไร
แต่จริง
จะทำใจไม่รู้จะบอก
เลิศสแมงแฟงสุดๆเลย
แต่ก็ไม่
แต่ มองเห็นไหม
ตัวต่อไป
มองเห็นชัดเจน
ช็อกโกแลตเหมือนกันแต่อันนี้เป็นรสไอศครีมวานิลา white
คือคน คือคน
กรอบและมีซอสสตรอเบอรี่ ถ้าแบบเมื่อกี้แต่เมื่อกี้เป็นซอสองุ่นแต่อันนี้เป็นซอสสตรอเบอรี่องุ่น
เดี๋ยวไปหาไอ้แมงมุมกันจะได้นั้น
อันดับแรกเปิดฝา กระเด็น
เรามีหินสมบัติใช้ร่วมกัน
ฝาสีชมพูน่ารักมาก
นะ
อยู่
ขอก่อนแป๊บ
มา
ของสุดทานก่อนสุดทาน
หอมสตรอเบอรี่สุดๆก็จะเป็นชั้นซอสสตรอเบอรี่ white chocolate แล้วก็วานิลา
เราไปหา ยายแมงมุมเพื่อไปทำคนแกะ
เดี๋ยวก็ทำบ้าน ได้ฮัน
ไม่มีอะไรเลยวะเนี่ยมันเจ็บนิ้วมาก
สตรอเบอรี่มันแบบ
คนแกะ
มันเป็นรสชาติเหมือน
อยู่ไหน ก็เจอดิน
แยมสตรอเบอรี่ที่มันหอมละมุนมากอะ
อยู่ไหน
แล้วก็เป็น white chocolate
โอ๊ยมืด
ฆ่าไม้ว่ะ
คือกรอบข้างในเคี้ยวๆหน่อยนึงแล้วก็
อยู่ไหนเนี่ย
เนื้อไอติมก็เป็นวานิลา
เฮ้ยทำไมตาอี้อยู่
อร่อยมาก
มืดไปนะ
ทางตัวเลย
เอาล่ะ
มันเป็นหลังมันเนี่ย
จบไปแล้วกับทั้งหมด8 รสชาติ 4แบบ
มืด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 
ที่วางขายในประเทศตอนนี้หาซื้อยากหน่อย
ทำอะไรอยู่นั่น
แต่ว่า ก็ลองตามดูแล้วกัน
ก็คือคน
มีการที่ต้องซื้อมาเหมือนกันครบทุกรสเลย
ที่ฉันรักและพัก
ราคาแต่ละตัวไม่แพง
ดี ไปหาช่วยเหลือกัน
แพงที่สุด 35 บาท แล้วไอติมเขาก็อร่อยจริงๆอย่าลืมถ้า
creeper
ระวังระเบิดนะ
ชอบนะก็อย่าลืม
นี่ก็เตรียมตัวทำเดี๋ยวก็จัดการเอง
กดแชร์ กดไลค์กด Subscribe
ตู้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  ตู้ตู้
ช่องไอแปะไว้ที่ด้านล่างนี้
ตู้ตู้เอาระเบิดไปแล้ว
อ้าวบ้านพังไหม
นะคะ ตอนนี้
ไม่ฟัง ได้ดินฟรีเหรอ
พี่เพลิน กินไอติมให้หมด
โอ๊ย
8 แท่งในเวลา2
ดิน
ชั่วโมง บ๊ายบาย
ทำอะไร
ไม่โอเค
มืดอะ อ้าว มืดแล้วนะ
เอ้ยฉันไม่ใส่ชุดหนัง
ถ้าจะมีชุดหนังนะ ถ้าเธอคือคนที่ฉันรักที่ฉันรักดี แต่มีคำ ที่ฉัน มอบให้เธอให้เธอจงฟัง
นั่นหนังละ ไม่ใช่เกาะนางหายไปไหนเนี่ย ใครเอาไป
ซอมบี้กำลังจะมาโจมตี
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
เอ้ยชุดหนังฉันอยู่ไหน ฉันอุตส่าห์ฆ่าซอมบี้ได้นะเฟ้ย เฮ้ยซอมบี้
วันนี้มากินไอติมกัน
ซอมบี้เยอะเต็มไปหมดเลย
พี่ปอเบาเสียงหน่อย
เขาบอกว่าไอติมอ่ะที่มากินวันเนี้ยมันแบบว่าเป็นไอติมไม่ปกติอ่ะ
ยังไง
ซอมบี้ชุดหนังหาย
คือเป็นไอติมที่มันแบบว่า
เอาหนังเอาที่ข้างในพูดดีๆ
ไอติมสนามหญ้า
หรอ
เชื่อก็ไม่เล่นนะ
ไอติมนู่นไอติมนี่ไอติมทงคัตสึอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย มันแปลกอย่างนั้นเลยเหรอ
เดินซอมบี้จู่โจม
คือว่าเนื่องจากว่าจริงๆอ่ะมันปิดนานแล้ว
วิ่งวิ่ง
แต่ไม่มีเวลา
ร้านนี้เขาเปิดมานานแล้ว
โอ้ตั้งแต่พี่เฟิร์นยังไม่เกิดอ่ะ
เราโดนซอมบี้จู่โจมเราต้องวิ่ง
จริงปะ
ไปดูดิดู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 
เอาไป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 
ไอ้ซอมบี้ซอมบี้ เย้ซอมบี้ไปไม่ได้ เดินซอมบี้จู่โจมเราต้องทำรั้วบ้านเลย
ร้านนี้เขาชื่อร้านอะไรนะ มีโต๊ะไหมฮะ
ไปไปไป
โอเคเลย
โอ้ยก็มีอยู่นะ เอ้า
นั่งได้นั่งได้
นั่ง
อ่าโอเค
นั่งไหนคะนั่ง
ได้ได้ โอ้สวยมากเลยร้านเขาสวย
ไอ้ซอมบี้จู่โจม
นั่งได้เลยครับ
ขอแค่ให้
ซอมบี้จู่โจมไม่ได้ไหนซอมบี้แล้ว ไอ้ซอมบี้จู่โจม เฮ้ย ไปซะ อย่ามาจะไปแล้วไปไปซอมบี้เยอะเลย
นี่ไง
เจอซอมบี้เยอะเต็มไปหมด
นี่คือทุกอย่างเป็นไอติมหมดเลยเหรอ
ใช่
ที่พี่อิงดูในพันทิปมามันไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะครับมันเป็น
เนี่ยทงคัตสึ
เธอจะทำอะไรเธอจะเป็นยังไง
ที่นี่อะไร
ลองลองนะครับ
โคนคัพบราวนี่
เจอแมงมุ ม
แต่ก็ไม่เป็นไร
บราวนี่ บราวนี่เป็นแบบ
เพราะฉัน
จ้านี่เป็นครัวซอง
น่าจะ
เฮ้ยมีฮ่องกง
พอเจอ
เฮ้ยอะไร
คน
เอา
แล้วก็ส่ง
นี่สเต็ก
โอ้ยเฮ้ย
ลอง
จบคลิปเลยนะ
ได้
ต้องฟัง
อ่าได้ถ้างั้นพี่นิ้งเอาไอศกรีม
เราเสียงหน่อย
สเต็ก
เออเอา medium rare ได้ป่ะ
ได้
ข้างในมีอะไร
ไหน medium อ๋อนี่เหรอ
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ
ใช่ไหม
เอาเมื่อกี้ทองคัตสึ
สามอัน
เขาฟังก็เลยตาย เดินก็
เอาอันนี้เหรอครับ
อุ้ยกระเด็น
ชุดเมนูคนซ่าท้าชน
ไอติมขี้ก็จะดู
คนสุดแข็งเท่านั้นที่มองแล้วน่ารัก เปิดดูครับ เปิดตรงนี้เลยครับ เอาอันนี้ครับ
อุ้ย
เอาอันเนี้ย
ไหวไหมครับพี่เฟิร์น
หนึ่ง อ๋อ
จบคลิปเลยนะ ทำไมจบคลิป
ต้องแกพูดแบบนั้นเขาไม่ได้ยินหรอกต้องตะโกนไงที่แกเกมที่เขาพูดแบบนั้นแกแหละบอกแบบเนี้ยเขายังไม่ได้ยิน
อันนี้หมายถึงว่าเตียงที่อยู่บน ข้างล่างส่วนนี้ใช่ไหมครับ
โอ้
แล้วก็เอาแฟนมาเลย
จะแต่งเพลงเอาเขามาลอกเลียนไหมเนี่ยเขาไม่ได้จดลิขสิทธิ์ ไม่เขียนน้อยอยู่เขาเขียนน้อย
แต่วันนี้มีแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
แล้วแต่งก่อน
จะหูไปเลยแต่วันนี้
แขนหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บารมี